อนอยู่ใช่ไหมแขนซ้ายเรากดแขนขวาเขาไว้แขนขวาของเรากดแขนซ้ายเขาไว้
เป็นอะไรวะเนี่ย
ขาซ้ายเนี่ยเขี่ยขาขวาออก
เห็นภาพป่ะเห็นภาพป่ะ
เห็นยังเห็นยัง
นี่เห็นภาพไหม
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย ขาขวาเขี่ยขาซ้ายพอเขี่ยขาซ้ายได้เนี่ย
ปักมือเรียก
เขาเรียกว่าเขี่ยกางเกง
เอาแล้วถ้าเกิดเรวดีใส่กางเกงยีนน่ะ
ใส่กางเกงยีน กลับบ้านเลย
อ้าวทำไม
ถือว่าไม่เตรียมพร้อม
อ้าว
เพราะว่ากางเกงยีนเนี่ยกระดุมรัดแน่นมาก
มันไม่ได้ไงคือเราไปเราก็ต้องยัดเยียดความเป็นผัวให้เขาถึงไม่พร้อมอ่ะ
เออและเขาก็ไม่ได้เต็มใจที่จะถวายตัวให้เราอย่างเงี้ย
มันต้องเอาให้ได้อ่ะ
ไม่ได้ละ
เอา
ดึงให้ได้
ไงเอาลง
หน้านี่ลอยไปเรื่อยๆล่อนไปเรื่อยๆตีนก็เขี่ยกางเกงไป
ล่อนไปเลยล่อนไป ล่อนไป เกียร์ไป
เออ
เขี่ยกางเกงล่อนไป
ล่อนไป
ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
เป็นไง
เป็นไงวะ
ง่อยแดกเท่
ฮะ
ไอ้ มึงบ้าว่าจะให้วีรเสนไม่ง่อยแดก
ฟังตั้งนาน สรุปใช้ได้ไหมเนี่ย
เรา
ไม่ได้
มันก็ได้นะแต่ว่าเราอะไปเสียทีเสียท่าให้เขา
บอกให้ไป ดู
ไม่กล้า
ฟาบาทไปบอกว่ายามสองเราจะไปยัดเยียดความเป็นผัวให้เขาเขารู้ตัวแล้ว แล้วถ้าเกิดเรวดีเผลอเอาไซยาไนด์ทาที่หัวนมเขาล่ะ สมมุติผมไม่ได้ทะลึ่ง
ไปเอามาจากไหนมัน
ตาเต้ยเนี่ย
มีเรื่องจริงว่าเรา
ตาเต้ยคนตีฉาบเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ที่บางแสนไงศาลเจ้าพ่อสุวรรณลอยล่อง
ที่ไปเล่นมาเนี่ยนะ
เมียเขาไม่รู้เมียเขาไม่ได้ไปก็พาผู้หญิงไปนั่งกินข้าวต้มที่ร้านโต้รุ่ง
เออ
จริงผู้หญิงก็นั่งกินนั่งกินกันไปนั่งกินกันมาชวนกันไปนอน
นั่นไง
พอชวนไปนอนเสร็จปุ๊บผู้หญิงขอโทษผมไม่ได้ทะลึ่งเอายานอนหลับทาไว้ที่หัวนม
วาย
ตาเต้ยดูเท่านั้นแหละหลับคาอกเลย
อ้าว
เป็น
ผู้หญิงเอาทองเอาเงินไปหมดกระเป๋าเลยยกเลยอะ
ฮ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
ผมนี่เจอมากับตัวเหมือนกัน
เอ้า ไปเจอที่ไหนเนี่ย
นานแล้ว
ที่เดียวกับลุงเต้ย
ยังตอนนั้นยังไม่มีลูกไม่มีเมียเราต้องยืนยันไว้ก่อน เดี๋ยวกลับไปบ้านอีนั่นคิดมากจะล้อกันอีก
อ่าก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นมือรอกูด้วย
เอ้ย ให้เขากลับไป
ตอนนั้นยังไม่มีลูกไม่มีเมีย ผู้หญิงเจอกันเลยชวนกินเหล้า
อะไรอ
ไอเราก็กินพอกินเสร็จปุ๊บพี่ไปนอนกับหนูเปล่า เราเป็นผู้ชายเราก็ไปอะสิ
อืม
พอเราไปเสร็จปุ๊บ ผู้หญิงบอกพี่เดี๋ยวหนูขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเราเกิดความไม่ไว้ใจตามไปดู
เออ
มันเอาอะไรไม่รู้ทาไว้ที่หัวนม นึกในใจอีงามไส้มึงจะวางยากูแน่
ว้าว
พอเรารู้ตัวเท่านั้นแหละเราออกมาปุ๊บเราทาไว้ที่ของเราอีนั่นออกมาดูดหลับเลย
น่ะ ดูดอะไรวะ
นิ้วโป้ง
ดูดนิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
โอ้
เล่นจนจะเลิกแล้วงานเพิ่งเปิดไง ใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นเวลาจุดพลุเขา
อ๋อเวลาจุดพลุ
แล้วยังไงอ่ะแล้ว
แล้ว
แต่ว่าเราไม่
ทำไมแตกตั้งนานแล้วอีอันนั้นมันไม่ดับสักทีอะ
นั่นน่ะ
หายนั่นไฟต้นไม้
เหรอแล้วทำไมมันขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไงวะ
ตาม มึงรู้ป่ะ
ตั้งสูงน่ะ
มึงรู้ป่ะ
เนี่ยนะที่ห้อยๆเนี่ยนะ
ไม่รู้ เออ
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไง
โอ้ยเขามาแขวนไว้ตั้งแต่ปลูกต้นไม้อ่ะ
โหมันหลายร้อยปี
จริงเกิดพร้อมต้นไม้เลย
นี่มึง ไม่ได้เรื่องนะว่า
ทำไมวะ กูกำลังชอบมุกต้นไม้อยู่
ทำยังไงอ่ะมัน จะไป
ไม่รู้
หาเรวดีแต่ว่า คนมันเพิ่งเคยมีความรักครั้งแรก
เอางี้คนเราเนี่ยเขาว่านะ ใจมันจะกล้าหน้ามันจะด้าน
มันก็กล้ากลัวๆว่ะ
มันต้องมีตัวช่วย
อะไรคือตัวช่วยเนี่ย
เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยจะไปไหนไอ้กบ
เออนะฝ่าบาทมันมีตัวช่วย
ไอ้กบมันไปไหน
ไม่รู้มัน